สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice ที วี พรุ่งนี้นะครับเป็นวันสำคัญแล้วนะครับที่สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติสามารถตัดสินใจที่จะทำให้สถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจของไทยในเรื่องของพลังงานนั้นมันแย่ไปกว่าที่เป็นอยู่นะครับคือตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยก็ก็ขุดหลุมด้านประชาธิปไตยไปแล้วนะครับเราอยู่ในหลุมอยู่แล้วแต่ว่า จะขุดหลุมให้ลึกลงไปกว่านี้ด้วยการโหวตให้มีการผ่านพรบปิโตรเลียมที่จะมีการตั้งบรรษัทพลังงานแห่งชาติหรือไม่คือถ้าจะทำให้มันแย่ไปกว่าปัจจุบันเนี่ย ก็โหวตให้ร่างกฎหมายฉบับนี้ผ่านไปเลยโดยที่ไม่เอา มาตราที่มีการใส่เพิ่มเข้าไป เพื่อที่จะไม่การจัดตั้งบรรษัทพลังงานแห่งชาติออกนั่นคือแนวทางหนึ่ง อีกแนวทางหนึ่งนะฮะอันนี้คือคือปลุกวิญญาณรักชาติ ปลุกวิญญาณที่เข้าใจถึงข้อเท็จจริงตามที่ได้มีการนำเสนอมาโดยตลอดโดยกระทรวงพลังงานปลุกวิญญาณนี้ในสมาชิกสภานิติบัญญัติซึ่งอาจจะไม่ใช่เป็นสายบิ๊กตู่แต่อาจจะเป็นสายบิ๊กป้อมซึ่งอยู่ในสนชว่าในวันพรุ่งนี้นะที่อาจจะชมรายการนี้อยู่ทาง Facebook Live หรือทาง Live Stream ของ Voice ที วี ต่ออาจจะไม่ได้ชมใน Voice ที วี ยี่สิบเอ็ด เพราะตอนนี้โดนแบนอยู่แต่ว่าถ้าชมรายการนี้อยู่เนี่ย ปลุกความรู้สึกนิดนึงว่าเอาจริงๆแล้วจริงที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้เคยมีปัญหาอะไร มันไม่ได้เคยมีปัญหาอะไรแต่ว่ามันมีฝั่ง เอ็น จี โอ ฝั่งหนึ่งซึ่งต้องการทำลายปตท.ต้องการลดอำนาจกระทรวงพลังงาน ต้องการยึดอำนาจ จากกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติเพื่อตั้งองค์กรใหม่ขึ้นมาซึ่งในโลกใบนี้เนี่ย ประเทศส่วนใหญ่ที่สามารถเลือกได้เลือกเดินทางใหม่เนี่ยเขาไม่ตั้งแล้วนะเม็กซิโกก็จะเลิกเวเนซุเอลาก็ไม่ work สูตรเปโตรนัสก็ไม่ใช่สูตรที่เหมาะสมสำหรับประเทศไทยเพราะว่าผูกขาดอำนาจเหนือตลาดจนเกินไป เลือกในทางนี้ก็คือโหวตรับกฎหมายแต่ว่าเอาเรื่องบรรษัทพลังงานออก หรือไม่ก็โหวตคว่ำไปก่อนแล้วก็นำเสนอกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งแล้วผ่านโดยที่ไม่มีการตั้งบรรษัทพลังงานแห่งชาติ คราวนี้ประเด็นนี้ทั้งหมดนี้เนี่ยนะถ้ามันจะย้อนยุคจริงๆเอาแบบถอยหลังลงคลองเนี่ยก็โหวตให้ผ่านมีบรรษัทพลังงานแห่งชาติมันจะได้กลับไปเหมือนในอดีตพูดถึงอดีตเนี่ยนะครับก็มีการพูดกันถึง เรื่องนิทานนี้อีกครั้งสามทหารน้ำมันสามทหารอะไรกันนักหนาเนี่ยนะครับวันนี้ก็ใช้เวลาในการจัดรายการ The Daily Dose ออนไลน์เนี่ยแหละอธิบายนิดนึงว่ายุคน้ำมันสามทหารนั้นเวลาคนพูดถึง คำพูดนี้เขาหมายถึงอะไร มีบล็อกบล็อกหนึ่งซึ่งเขียนถึงเรื่องนี้ได้ดีเป็นบล็อกซึ่งมีชื่อว่าจากสามทหารสู่ปตท.โดยที่ในบล็อกนี้เนี่ยเขาก็อธิบายว่าตั้งแต่ปี สองพัน สี่ร้อยสามสิบเก้า ในยุคสมัยนั้นเนี่ย พระยาสุรศักดิ์มนตรีเสนาบดีกระทรวงเกษตราธิการได้นำรถยนต์คันแรกมาวิ่งบนถนน หก ปีถัดไปก็มีรถเมล์ขาวแล้วก็มีการนำน้ำมันเบนซินมาใช้โดยบริษัทน้ำมันต่างชาตินำน้ำมันต่างๆมาจำหน่ายในประเทศไทย คราวนี้มาถึงปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เนี่ยกระทรวงกลาโหมก็ได้จัดตั้งแผนกเชื้อเพลิงนะตอนนั้นก็เป็นยุคที่มีความจำเป็นที่ทหารจะต้องทำบทบาทนี้แน่นอนนี่สมัยเปลี่ยนแปลงการปกครองใหม่ๆจัดแผนกเชื้อเพลิงขึ้นมาเพื่อจัดหาน้ำมันเบนซินน้ำมันก๊าซแล้วก็น้ำมันหล่อลื่นจากนั้นอีกสี่ปีจึงเปลี่ยนเป็นกรมเชื้อเพลิง แล้วก็ก่อสร้างคลังเก็บน้ำมันที่ช่องนนทรีเพื่อขจัดปัญหาน้ำมันขาดแคลนในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งในส่วนหนึ่งก็ทำให้บริษัทน้ำมันต่างชาติหยุดค้าน้ำมันในไทยหลังยุติสงครามโลกครั้งที่สองนะประเด็นนี้น่าสนใจ มีการยุบกรมเชื้อเพลิงแล้วก็ขายกิจการแล้วก็ทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยไปอยู่ที่บริษัทน้ำมันต่างชาติซึ่งเป็นบริษัทในเครือ ของประเทศผู้ชนะสงครามไทยเองก็ต้องให้บริษัทต่างชาติเข้ามาจำหน่ายน้ำมันทั้งหมด อันนี้ดึงจากบล็อกสามจากสามฐานสู่ปตทนะครับซึ่งน่าเข้าไปลองอ่านดูในปี สองพันห้าร้อย เนี่ยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นายกรัฐมนตรีได้ยกเลิกข้อผูกพัน ที่ทำไว้กับบริษัทต่างชาติเรื่องห้ามไม่ให้รัฐบาลจำหน่ายผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมแก่ประชาชน แล้วก็ได้มีการตั้งองค์การเชื้อเพลิงขึ้นมาเป็นรัฐวิสาหกิจ องค์การเชื้อเพลิงที่ตั้งขึ้นมาในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าศูนย์สาม เนี่ยเป็นรัฐวิสาหกิจนะฮะใช้สัญลักษณ์ตราสามทหารเพื่อดำเนินการสถานีบริการน้ำมัน จัดหาและกลั่นน้ำมัน สิ่งที่จอมพลสฤษดิ์ทำในยุคนั้นเอาจริงๆในเวลานั้นเนี่ยอาจจะมีความจำเป็น อาจจะมีความจำเป็นในในในยุคนั้น แต่ว่าอย่างที่บอกนั่นคือยุคนั้นคราวนี้หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น มันก็มียุคที่มีวิกฤตการณ์น้ำมันโลกระหว่างปี สองห้าหนึ่งหก ถึง สองห้าหนึ่งเจ็ด อันนี้วิกฤตราคาน้ำมันโลกครั้งที่หนึ่งน้ำมันราคาแพงมากขาดแคลนไปทั่วโลกไทยได้รับผลกระทบอย่างหนักเพราะไม่มีแหล่งปิโตรเลียมเป็นของตนเอง ก็มีการมองหาแหล่งพลังงานปิโตรเลียมในประเทศกระทั่งปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เนี่ยตอนนั้นมีการตั้งองค์การก๊าซธรรมชาติแห่งประเทศไทยขึ้นมาหรืออกท อกทนะฮะ เพื่อพัฒนาก๊าซธรรมชาติจากอ่าวไทย ตอนนั้นมีอกทในปี สองห้าสองศูนย์ เริ่มมาในแนวที่มันจะนำมาสู่ปตทในยุคปัจจุบันเนี่ยแหละฮะ สองห้าสองหนึ่งนะพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนานายกรัฐมนตรีมีการตราพรบการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยนับเป็นองค์กรของรัฐที่มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับการปิโตรเลียมของไทยขึ้นโดยตรงเป็นครั้งแรกปั๊มน้ำมันที่ใช้ตราสามฐานจึงค่อยๆ เลือนหายไปเอาจริงๆเนี่ยปัจจุบันยังมีปั๊มน้ำมันสามทหารหลงเหลืออยู่เพียงแห่งเดียวในประเทศ ที่สวนคุณธรรมสมานสามัคคีถนนอินทยงยศแยกประตูลี้อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนซึ่งเป็นปั๊มน้ำมันสามทหารเดิมเมื่อเลิกกิจการแล้วก็ถูกปล่อยให้รกร้างกระทั่งปี สองห้าห้าศูนย์ ก็มีกลุ่มชมรม ซึ่งเข้าไป พยายามที่จะ ประสานกับปตท.ให้เก็บพื้นที่แล้วก็ติดตั้งหัวปั๊มหรือห้องขายไว้ตามเดิมทางกลุ่มก็ต้องการจัดหาวัตถุมาจัดแสดงมาใส่ไว้ในพิพิธภัณฑ์ส่วนหนึ่ง ต้องการให้นักสะสมรุ่นเก่าสามารถมาเยี่ยมชมได้ เพราะฉะนั้นเอาจริงสมัยนั้นที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยถ้าคุณถ้าคุณดูจากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นสมัยก่อนที่จะมาถึงยุคนี้เนี่ย มัน มันสานต่อมาจนมีการออกพรบปิโตรเลียมพรบปิโตรเลียมในที่สุดสร้างองค์กรซึ่งมีชื่อว่าการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย ซึ่งในที่สุดมาถึงยุค ที่มีความจำเป็นในการเพิ่มความโปร่งใส ในการบริหารเพิ่มสิ่งที่เขาเรียกว่า corporate governance ธรรมาธิบาล ที่เป็นที่ยอมรับของสากลโลกก็เลยมีการแปรรูปองค์กรนั้น การปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยให้เป็นบริษัทจำกัดมหาชนเพื่อที่จะนำนำเข้าสู่ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย งั้นฟังผมดีๆนะฮะตรงนี้ ประเด็นที่ต้องเข้าใจในวันนี้ก่อนคือว่าไม่ต้องมโนว่าปตท.เนี่ยไม่ได้เป็นของรัฐปตท.ต่อให้เป็นบริษัทจำกัดมหาชนก็เป็นบริษัทจำกัดมหาชนซึ่งผู้ถือหุ้นใหญ่ที่สุดที่สุดอย่างที่ชี้เป็นชี้ตายได้เลือกบอร์ดได้เลือกผู้บริหารได้และได้รับสัดส่วนเงินปันผลและกำไรและรายได้สูงสุด ก็คือกระทรวงการคลัง คือประชาชนคนไทยเป็นเจ้าของปตท.ต่อให้มันอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ประชาชนไทยก็ยังเป็นเจ้าของปตท. Operator ซึ่งเป็น National Champion ในเรื่องพลังงานพูดง่ายๆบริษัทพลังงาน flagship ของประเทศเนี่ย ก็คือการบินไทยคือ flagship carrier ใช่ไหมอ่ะ flagship พลังงานของประเทศคือปตท.มันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ก่อนแปรรูป แล้วมันก็เป็นอย่างนี้หลังแปรรูปมันไม่ได้เปลี่ยนไป มันไม่ได้เปลี่ยนไปต่อให้แปรรูปไปแล้วต่อให้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์การที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ทำให้การบริหารมันดีขึ้นด้วยซ้ำไป คราวนี้การออกแบบให้มี regulator ใหม่ รวมถึงการผูกขาด สิทธิ์เหนือทรัพยากรธรรมชาติไปที่องค์กรเดียวใหม่เลยด้วยการยึดอำนาจจากกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติและมันคือการยึดอำนาจ เอาอำนาจนี้จากกระทรวงพลังงานซึ่งบริหารในเรื่องนี้มายังไม่เคยมีปัญหาอะไรอยู่แล้วบังเอิญเจอ เอ็น จี โอ ขวางทุกเรื่องเนี่ยนะฮะ การที่ตั้งองค์กรใหม่นี้ขึ้นมาถามจริงคือคุณทำเพื่ออะไร คือปตท.ก็มีอยู่แล้ว กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติก็มีอยู่แล้ว คุณทำเพื่อแค่รองรับระบบการแบ่งปันผลผลิตแค่นั้นน่ะเหรอ คุณจะให้ผมเชื่อฮะว่าคุณจะมี เอ็น โอ ซี เนี่ยเพื่อรองรับ เพียงแค่ระบบการแบ่งปันผลผลิตและแบ่งปันจริงๆก็ไม่ได้อะไรมากหรอกเพราะประเทศไทยไม่ได้เป็นขุมทรัพย์พลังงานอย่างซาอุดิอาระเบียหรือแม้กระทั่งมาเลเซีย จะเอาโมเดล Petronas Petronas เขาเขาประเทศเขาส่งออกน้ำมัน ของเราเป็น net importer คือมันมันมันคนละเรื่องกันเลยนะฮะมันคนละเรื่องกันเลยคราวนี้คนที่แสดงทัศนคติได้ดีท่านหนึ่งในประเด็นนี้เนี่ยก็คือท่านรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ท่านรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเนี่ยคุณบวรวงศ์สินดมก็ว่าอย่างนี้พรบปิโตรเลียมฉบับเดิมนั้นอยู่แล้วนำมาใช้ได้เลยส่วนการตั้งบรรษัทพลังงานแห่งชาติหรือ เอ็น จี โอ เนี่ยโยนทิ้งเข้าป่าไปเลยเพราะตอบไม่ได้ว่าจะทำไปเพื่ออะไรจะเกิดประโยชน์อะไรกับประเทศถ้าคิดอย่างเร็วๆการที่พยายามตั้ง เอ็น โอ ซี หรือบรรษัทพลังงานแห่งชาติขึ้นมานั้นเนี่ย มีอะไรซ่อนไว้ใต้พรมหรือเปล่า ถ้าคิดอย่างใสๆก็เห็นว่าไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเพราะปัจจุบันกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติก็เป็นผู้กำกับดูแลที่ดีอยู่แล้ว อยากให้รัฐทำหน้าที่ของตนเองเร็วๆตัดสินใจออกมาให้ชัดคิดถึงผลประโยชน์ของประเทศเป็นที่ตั้งอะไรดีอยู่แล้วก็รักษาไว้เถอะ อย่าให้รอประเทศต้องล่มแบบเม็กซิโกหรือเวเนซุเอลา คุณบวรวงศ์สิงห์อุดมรองประธานสอทเขาบอกว่าไม่ไม่เชื่อว่า เอ็น โอ ซี หรือบรรษัทพลังงานแห่งชาติหน้าไหนจะเข้าใจระบบปิโตรเลียมทั้งหมด ถ้าไม่เก่งพอก็จะถูกชักจูงให้ลงทุนอย่างไม่เหมาะสมได้ นี่คือรองประธานสอทนะฮะ คือร่างนี้เนี่ยที่มีบรรษัทพลังงานแห่งชาติตัดตรงนั้นแล้วโยนทิ้งเข้าป่าได้เลย ตัดตรงนั้นแล้วก็โยนทิ้งเข้าป่าได้เลย นะฮะ นอกเหนือไปจากนี้เรายังมีบทความซึ่งเป็นบทความซึ่งผมแนะนำให้อ่าน นะครับน่าอ่านมากทีเดียวนี่เป็นบทความที่ เขียน ในช่วงต้นสัปดาห์นี้นะครับเขียนคุณสุชาติโดยคุณสุชาติศรีสุวรรณคอลัมน์มีชื่อว่าที่เห็นและเป็นไป ที่เห็นและเป็นไปเนี่ยตั้งชื่อไว้ว่าอย่าข้ามบทเรียนพลังงานคุณสุชาติเขียนอย่างนี้ฮะ คุณสุชาติเขียนว่า ความพยายามที่จะผลักดันกฎหมายเพื่อให้มีการจัดตั้งบรรษัทพลังงานแห่งชาติเนี่ยด้วยความต้องการดึงเอาอำนาจการกำกับดูแลและการบริหารจัดการทรัพยากรปิโตรเลียม ให้กลับไปเป็นของรัฐทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์มีความพยายามของคนบางกลุ่มที่จะเคี่ยวเข็นผลักดันและเคลื่อนไหวกดดันให้บริหารจัดการพลังงานของประเทศกลับเป็นของรัฐแบบเดิมร้อย เปอร์เซ็นต์ดังกล่าวนี้เนี่ยในเรื่องนี้มีผู้ที่อยู่ในแวดวงที่เฝ้าติดตามการศึกษาการจัดการพลังงานของประเทศต่างๆในโลกต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นเรื่องเสี่ยงต่อการที่ประเทศจะไปสู่หายนะอย่างยิ่ง การบริหารพลังงานที่ผูกขาดควบคุมเข้มข้นโดยรัฐส่งผลอย่างไร มีตัวอย่างให้เห็นมาแล้วทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นเวเนซุเอลาที่กำลังจะกลายเป็นรัฐล้มเหลวหรือเม็กซิโกที่ต้องปฏิรูปการบริหารจัดการพลังงานกันขนาดใหญ่ ผมเสริมนิดหนึ่งที่คุณสุชาติศรีสุวรรณเขียนนี่กลับมาที่ผมนิดหนึ่งฮะ คือผมกำลังจะเสริมว่า มันมีความพยายามที่จะยกตัวอย่างปิโตรนัสซึ่งมันไม่ใช่ปิโตรนัสเนี่ยรวมทั้ง ปตท.เข้าไปในกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติ แล้วไปขึ้นตรงกับนายกคราวนี้ของไทยถ้าทำบรรษัทพลังงานแห่งชาติคุณจะยอมให้มีองค์กรหนึ่งมีอำนาจเทียบเท่าเทียบเทียบเท่าแทบจะเป็น กระทรวงพลังงานใหม่อะแต่ว่าอยู่ในในในเกาะอิสระเป็นอีกอีกรัฐอิสระขึ้นมาเนี่ย แล้วไปขึ้นตรงกับบอร์ดซึ่งบอร์ดนั้นเชื่อมโยงกับประชาชนหรือเปล่า เชื่อมโยงกับฝ่ายบริหารซึ่งมาจากการเลือกตั้งหรือเปล่าหรือเชื่อมโยงกับใครหรืออะไร นะฮะคุณสุชาติเขียนต่อว่าจริงแล้วมีอินโดนีเซียหรือกระทั่งมาเลเซียที่เคยเป็นตัวอย่างที่ผู้นิยมผูกขาดพลังงานชอบยกมาอ้างแต่ถึงวันนี้ก็ต้องทบทวนกันครั้งใหญ่เพราะเริ่มเห็นแล้วว่าส่อแววจะสร้างความเสียหายให้เกิดขึ้น ที่เป็นเช่นนี้เพราะการบริหารจัดการพลังงานก็เหมือนกับธุรกิจอื่นๆที่เปิดให้มีการแข่งขันจะสร้างนวัตกรรมในด้านต่างๆโดยเฉพาะความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีการจัดการ คุณสุชาติศรีสุวรรณเขียนต่อในคอลัมน์ที่เห็นและเป็นไปเรื่องอย่าข้ามบทเรียนพลังงานเนี่ยบอกว่าการผูกขาดจะทำให้ทุกอย่างหยุดพัฒนา เพราะไม่จำเป็นเนื่องจากไม่มีคู่แข่งทำให้กลายเป็นธุรกิจล้าหลังและที่สุดจะกลายเป็นภาระ ของชาติเหมือนกับธุรกิจอื่นๆที่ผูกขาดโดยรัฐ คือมันตลกที่ว่าประเทศที่เขาประสบความสำเร็จ ในการเป็นมหาอำนาจทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยนะฮะ ไทยเนี่ย ไม่เห็นอยากลอกลอกเลียนแบบเลย ประเทศที่เขา ไม่ได้ส่งออกพลังงานเป็นหลักนำเข้าพลังงานเหมือนเราแล้วก็ผลิตเองบ้างประเทศอุตสาหกรรมใหญ่ๆของโลกเนี่ย ซึ่งผมไม่ต้องยกตัวอย่างชื่อก็ได้แต่มันไม่ใช่มันไม่ใช่เม็กซิโกอ่ะมันไม่ใช่มาเลเซียมันไม่ใช่เวเนซุเอลาประเทศพวกนั้นเขาใช้ระบบอะไรฮะถามจริงๆฮะบรรดานักสังคมนิยมที่ไปคิดกับฝั่งที่ต้องการบรรษัทพลังงานแห่งชาติเนี่ยคุณอย่าคิดแบบสังคมนิยม คุณคิดแบบระบบทุนนิยมที่มีกลไกตลาด อุตสาหกรรมพลังงานมันก็คืออุตสาหกรรมที่จะต้องมีการแข่งขันด้วยกลไกตลาดซึ่งอยู่ภายใต้ ระบบเศรษฐกิจทุนนิยม ผมกำลังจะบอกเลยว่าถ้าคุณมีความคิดบรรษัทพลังงานอยู่ในหัวเนี่ย ลึกๆเนี่ย คุณเป็นนักสังคมนักสังคมนิยม คุณอยากไปอยู่ที่เวเนซุเอลา คุณอยากไปอยู่ภายใต้ฮูโกชาเวส และคุณอยากเห็นการยึดสัมปทานคืนจากบริษัทเอกชนซึ่งเป็นบริษัทข้ามชาติแล้วพอยึดมาเสร็จเนี่ยรัฐบาลบริหารเองขาดทั้งความเชี่ยวชาญ ขาดทั้งประสบการณ์ขาดทั้งบุคลากรแล้วถึงเวลาเปิดโอกาสให้มีการล้วงลูกเข้ามาในองค์กรนั้นเอาเงินขุมทรัพย์เป็นแสนๆล้านไปใช้ เพื่อนโยบายของรัฐ ไม่ต้องห่วงว่าทหารหรือนักการเมืองแทรกแซงมันแทรกแซงกันหมดนะฮะมันแทรกแซงกันหมดนะถ้ามีบรรษัทพลังงานแห่งชาติ นะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะฮะ ท้ายนี้ ผมผมปิดประเด็นนี้ด้วยความคิดเห็นของ คุณพวงทิพย์ศิลปศาสตร์นะท่านเป็นอดีตอธิบดีกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวศูนย์พลังงานว่า ไม่เห็นด้วยกับการเสนอจัดตั้งบรรษัทน้ำมันแห่งชาติของคณะกรรมาธิการวิสามัญ แล้วที่ไม่เห็นด้วยเพราะว่าเป็นการรวมเอาอำนาจบทบาทในการกำกับดูแลหรือ regulator เข้าไปอยู่กับการปฏิบัติการ operator ในกิจการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมเปรียบเสมือนการรวมกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติเข้าไปกับหน่วยงานเดียวกับปตทสผ ซึ่งจะทำให้มีปัญหาเรื่องของความโปร่งใส ยากต่อการเข้าไปตรวจสอบและเป็นภาระต่องบประมาณโดยสร้างโดยโครงสร้างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันมีการแยกบทบาทด้านการกำกับดูแลและบทบาทในการปฏิบัติการออกจากกันมีระบบธรรมาภิบาลที่ดีอยู่แล้ว สิ่งที่ผมจะแนะนำไปที่สมาชิก ผู้ทรงเกียรติในสภานิติบัญญัติแห่งชาติที่อาจจะดูรายการนี้อยู่ หรือรู้จักผมหรือฟังรายการต่างๆแล้ว บางทีคุณอาจจะไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีเนี่ย จะกระตุ้นต่อมนิดนึงคือ คุณลองดูดิฮะ คนที่มีความคิดความอ่านที่มีประสบการณ์ที่มีดีกรีในสังคม ที่คนยอมรับเนี่ยที่คนยอมจริงๆนะฮะไม่ใช่แบบพวกสุดโต่งอะไรนะฮะที่คนยอมรับเนี่ย กี่คนที่เขาบอกคุณว่าบรรษัทพลังงานแห่งชาติกี่คนและคนไหนบ้างชื่ออะไรบ้างนามสกุลอะไรบ้าง ดีกรีอะไรบ้างประสบการณ์ทำงานอะไรบ้างเนี่ยที่บอกคุณว่าบรรษัทพลังงานแห่งชาติอันนี้มันไม่ควรจะมีมันล้าหลัง มันย้อนกลับไปห้าสิบปีแปดสิบปี คุณจะเชื่อคนพวกนั้น ซึ่งมีเครดิต มีทุกอย่างกระทรวงพลังงานทั้งกระทรวง คุณจะเชื่อกระทรวงพลังงานทั้งกระทรวง ที่ไม่เอาเนี่ยไม่เอาเรื่องเนี่ย หรือสมาชิกสนช ไม่รู้สายเสียงข้างน้อยหรือเสียงข้างมากลากไป หรือสายบิ๊กตู่หรือสายผมไม่รู้มันสายอะไรแต่ว่าอย่างน้อยผมหวังว่าในสายบิ๊กป้อมเนี่ยในวันพรุ่งนี้เนี่ยกริ้งกลางกันนิดนึง คุณจะเลือกที่จะฟังคนที่รู้จริง หรือคุณจะเดินผิดทางถอยหลังลงคลอง แล้วฟังคนหยิบมือเดียว คุณปานเทพคุณรสนา กรกสิวัฒน์ธีรชัย คุณจะฟังคนสี่คนนี้ หรือคุณจะฟังที่เหลือทั้งหมด ที่ออกมาพูดเรื่องนี้ที่มีเครดิตมากกว่า มันเลือกได้ง่ายมากฮะ เพื่อผลประโยชน์ของชาติพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาต่อครับ
ไม่เคยเจอเลยอากาศที่มันร้อนขนาดเนี้ยจะพูดภาษาอังกฤษว่ายังไงดีค่ะ
เปิดห้องเรียนภาษาอังกฤษแสนสนุกกับฝรั่งหัวใจไทยอาจารย์อดัมแบรดชอว์เรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษ
จริงๆไม่ได้เก่งขนาด
ไวยากรณ์จำเป็น และเน้นการออกเสียงที่ชัดเวอร์ ติดตามรายการชัดเวอร์
วอวา
The Breakdown ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
วอนและวักไว Smart Voice Voice ที วี ยี่สิบเอ็ด ฉลาดคิด ฉลาดใช้ชีวิต
แนะนำให้กลับไปอ่านบทความที่ผมเคยเขียนเกี่ยวกับคุณรสนาในบางกอกโพสต์นะฮะผมไม่เคยเปิดประเด็นนี้ตั้งแต่แรกอ่ะคือคือผมบอกเลยว่าถ้าคุณจะคิดแล้วคุณไม่เชื่อมั่นในระบบทุนนิยมระบบกลไกตลาดแล้วคุณจะต้องการอยู่แบบเวเนซุเอลาหรืออยู่แบบโบลิเวีย ระบบเศรษฐกิจสังคมนิยมประเทศไทยไม่ใช่ระบบนั้นฮะนะฮะประเทศไทยไม่ใช่ระบบนั้น นะฮะแล้วนโยบายของชาเวสไม่ได้ fail เพราะนโยบายประชานิยมอะไรแค่นั้นเขา fail ตั้งแต่ตอนที่ไปยึดสัมปทานของบริษัทเอกชนข้ามชาติแล้ว นะทหารเวเนซุเอลาเอาปืนไปจ่อหัวจ่อหัวพนักงานของบริษัท บริษัทน้ำมันอเมริกัน นะเพื่อเพื่อบรรษัทพลังงานอย่างนี้นี่แหละนะมันผิดหลักการ เรื่องของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมันเป็นประเด็นขึ้นมาโดยที่ว่าตอนนี้ ลูกเขยของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยใหญ่มากนะฮะ ภรรยาของเขานะครับลูกสาวของโดนัลด์ทรัมป์อีวานกาก็ใหญ่แต่ว่าใหญ่จริงๆลูกเขยเนี่ยตำแหน่งแบบ คือเขาควบตำแหน่งแบบ เขามีอำนาจใหญ่เท่ารองประธานาธิบดีตอนนี้ นะฮะดูแลเขาดูแลกระทรวง ฐานผ่านศึก เขาดูแลหน่วยงานซึ่งมีชื่อว่าหน่วยงาน นวัตกรรมปฏิรูปองค์กรรัฐนะฮะก็คือจะปฏิรูประบบราชการของอเมริกานะฮะหรือรัฐราชการอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งอาจจะมีอะไรบ้างอันนี้ก็ไม่มีใครทราบ แล้วก็อีกประมาณห้ากรมด้วยกันที่เขาดูแลทั้งหมดนะลูกเขยคนนี้ลูกเขยคนนี้ตอนนี้โดนวิพากษ์วิจารณ์และเหตุผลที่เขาโดนวิพากษ์วิจารณ์ ก็เพราะความสัมพันธ์ระหว่างทีมทรัมป์กับรัสเซียเนี่ยแหละ ปัญหาระหว่างทีมทรัมป์กับรัสเซียก็คือว่าไม่ใช่แค่สตีเวนแบนนอน ซึ่งโดนกล่าวหาว่าเป็นคนที่นิยมลัทธิขวาสุดโต่งเชื่อมไปถึงนักปรัชญาที่สามารถบงการสสในดูมาของรัสเซียได้แต่คุณมีไมเคิลทีฟลิน คุณมี คนที่ คอย ช่วยทรัมป์บริหารทีมหาเสียงเป็นระยะเวลาประมาณสี่เดือนในปีที่แล้วพอลแมนฟอร์ด เสร็จแล้วคุณมี เจเรดคูชเนอร์ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีภาพโพสต์ว่าเชื่อมไปถึงเศรษฐีรัสเซียคนไหนแต่ปรากฏว่าข่าวออกมาว่ากำลังโดนเรียกไปให้การในคณะกรรมาธิการในวุฒิสภาเรื่องนี้ว่าเขาได้พบกับ ผู้บริหารแบงก์ รัสเซียซึ่งเป็นแบงก์ซึ่งมีชื่อว่า Vanesh Econom Bank หรือ วี อี บี แบงก์ วี อี บี ของรัสเซียเป็นแบงก์ที่สื่อทุกคนในโลกรู้ว่าเป็นแบงก์ นอมินีของเงินของปูติน แบงก์ วี อี บี นะสื่อไม่ว่าจะเป็นคุณจะไป Fox คุณจะไป เอ็ม เอส เอ็น บี ซี เอ พี หมดนะฮะ ทุกคนรู้ว่าแบงก์ วี อี บี เป็นแบงก์ที่เครมลินมีไว้ในการส่งเงินไปให้นายทุนหรือนักธุรกิจที่ต้องการสนับสนุน ผู้บริหารแบงก์นี้ ได้พบกับเจเรด คุชเนอร์ในช่วงที่ทรัมป์หาเสียงนอกเหนือไปจากนั้น และประเด็นมันอยู่ที่ตรงนี้แหละมันผิดกฎหมายหรือเปล่ามันอยู่ที่ตรงนี้แบงก์ วี อี บี นั้นเป็นแบงก์ที่โดนคว่ำบาตรอยู่โดยกระทรวงต่างประเทศสหรัฐ เพราะว่ากระทรวงต่างประเทศสหรัฐก็ถือว่าแบงก์เนี่ยเป็นแบงก์ ที่รัฐบาลของปูตินใช้ในการฟอกเงิน ฟังผมดีๆนะฮะเรื่องนี้มันมันใหญ่กว่าที่คนที่เชียร์ทรัมป์ในไทยมานั่งคิดว่าเฮ้ยทำไมปลื้มหาเรื่องไม่ดีเกี่ยวกับทรัมป์มาเล่าให้ฟัง ผมกำลังปูพรมให้เห็นว่าทั้งหมดมันจะนำไปสู่การทอดถอนถอดถอนทรัมป์หรือ impeach ทรัมป์ออกจากตำแหน่ง คนที่ได้มีโอกาสพบกับเจเรด คูชเนอร์เนี่ยนะฮะ มีชื่อว่าเซอร์เกย์ กอคอฟเซอร์เกย์ กอคอฟเนี่ยจบโรงเรียนอะไรรู้ไหมฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเล่าถึงโรงเรียนนี้ให้ฟังกันในรายการ The Daily Dose จบโรงเรียนวิทยาลัยพิเศษที่ป้อนบุคลากรให้กับหน่วยงานข่าวกรอง เค จี บี วิทยาลัยนี้คือวิทยาลัย เอฟ เอส บี ฮะซึ่งฝึกให้คนจบเนี่ยไปเป็น spy คูชเนอร์พบกับคนนี้ในช่วงหาเสียงคนเนี้ย มาเป็นประธานแบงค์แบงค์นี้ แบงค์ที่กระทรวงต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาคว่ำบาตร และทำเนียบขาวก็ยอมรับแล้วว่าคูชเนอร์ได้พบกับคนคนนี้จริงๆนี่ไม่ใช่พบทูตของรัสเซียประจำกรุงวอชิงตันดีซีเซอร์เกย์คิสลีออฟนี่พบเซอร์เกย์กอคอฟนายแบงค์คนสนิทของวลาดิเมียร์ปูติน คือในวันนี้เนี่ยมันเชื่อมไม่ถึงทรัมป์นะฮะมันไม่ต้องเชื่อมถึงทรัมป์นะฮะเพราะมันเชื่อมถึงประมาณแบบ ห้าหก คนที่อยู่ล้อมรอบที่ใกล้ชิดสนิทสนมทรัมป์แล้วและที่เชื่อมถึงเนี่ย มันคือเครือข่ายของผู้มีอำนาจที่อยู่ล้อมรอบ ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกในวันนี้วลาดิเมียร์ปูติน คือหลักฐานมันแน่นมากขึ้นเรื่อยๆมันแน่นเหมือนงูเหลือมที่กำลังที่จะจะเขมือบประธานาธิบดีทรัมป์ในวันนี้แล้วมันจะจบลงด้วยการถอดถอนออกจากตำแหน่ง Daily Quote วันนี้กลับไปที่เรื่องของพลังงานเป็นเรื่องใหญ่ประจำวันนะครับเรื่องใหญ่ประจำสัปดาห์ ผมทวงถามว่าวิญญาณของสนชสายบิ๊กป้อมในสนชจะยอมให้เสียงข้างน้อยในกรรมาธิการลากไปหรือเปล่า สนชสายบิ๊กตู่ผมผมไม่หวังแล้วว่าพรุ่งนี้คุณจะโหวต โหวตไม่เอาไอ้ท่อนบรรษัทพลังงานแห่งชาตินี้แต่ว่าสายบิ๊กป้อมยังมีความหวังอยู่ หวังว่าอาจารย์ณรงค์ชัยอัครเสนีอดีตรัฐมนตรีพลังงานในในยุคบิ๊กตู่หนึ่งเนี่ยนะฮะ อาจารย์ณรงค์ชัยว่างี้ ที่เป็นปัญหามากกว่าในอนาคตก็คือการจะมีบรรษัทน้ำมันแห่งชาติตามร่างพรบฉบับใหม่ซึ่งเดิมตามร่างที่รัฐบาลส่งไปยังสนชก็ไม่มี องค์กรนี้จะมีอำนาจในการกำหนดสิทธิ์ในการดำเนินการเรื่องปิโตรเลียมเท่ากับที่ทำงานแทนกระทรวงพลังงานก็คือบรรษัทเนี่ยจะแทนที่กระทรวงพลังงานอาจารย์ณรงค์ชัยพยายามจะบอก ผมพูดต่อในประเด็นนี้และสิ่งที่ต้องเข้าใจก็คือว่าเรื่องนี้มันไม่ได้มีอะไรที่ลึกลับหรอกฮะ ที่หม่อมอุ๋ยเขียนเป็นจดหมายเปิดผนึกเนี่ยบางทีอ่านไปอ่านมาก็ดูเหมือนลึกลับ ผมวิเคราะห์ให้ฟังต่อว่าเอาจริงๆผมได้มีโอกาสฟังการสัมภาษณ์ของโฆษก วิปสนชนะฮะรายการคุณดนัยนะ โฆษกวิปสนชก็สัมภาษณ์เฮ้ยเฮ้ยโฆษกวิปสนชให้สัมภาษณ์ว่า ขั้นตอนในการแก้ไขเนี่ยผ่านการอนุมัติอย่างชัดเจนชี้ขาดโดยคณะรัฐมนตรีของบิ๊กตู่เอง ไม่ใช่กรรมาธิการยัดไส้ฮะกรรมาธิการเนี่ยเขาแก้ให้ แล้วเขาแก้ให้เพราะคณะรัฐมนตรีเคาะให้ ที่ผมสโครลให้ดูบนหน้าจอตอนนี้มุมมองของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอนุสรณ์ธรรมใจ รองอธิการบดีของมหาวิทยาลัยรังสิต อาจารย์ได้อธิบายถึงเรื่องบรรษัทพลังงานอย่างนี้ฮะ อาจารย์ก็อธิบายว่าเอาจริงๆเนี่ย แนวคิดอย่างเงี้ยมันสะท้อนการถอยหลังของนโยบายสาธารณะด้านการจัดการพลังงานประเทศอย่างน้อย ห้าสิบถึงหกสิบ ปีแนวคิดแบบนี้ประสบความล้มเหลวในหลายประเทศเพราะก่อให้เกิดการยึดกิจการเอกชนมาเป็นของรัฐจะเป็นการดำเนินการกิจการพลังงานที่ผูกขาดโดยรัฐ นะ อาจารย์ก็บอกว่าขอให้นึกถึงกิจการปั๊มสามทหารกับปั๊มของปตท.บางจากต่างกันอย่างไรขอให้นึกถึงโรงกลั่นน้ำมันของหน่วยงานพลังงานทหารกับโรงกลั่นน้ำมันของ Thai ออยล์ ไอ อาร์ พี ซี บางจากบริหารจัดการต่างกันอย่างไร กำกับดูแลโดยรัฐผ่านคณะกรรมการบรรษัทพลังงานแห่งชาติซึ่งในช่วงแรกเจอคือคืออาจารย์อนุสรณ์ก็ร่ายอยากไปอ่านเต็มแล้วผมบอกเลยว่าที่อาจารย์เขายกตัวอย่างมาเนี่ยเขาว่ากรณีบรรษัทพลังงานแห่งชาติแบบเปโตรนัสของมาเลเซียเนี่ยว่าประสบความสำเร็จก็ไม่สามารถพูดได้เต็มปากเพราะเปโตรนัสเป็นทั้งผู้ ทำหน้าที่กำกับดูแลและเป็นผู้ทำธุรกิจออเปอเรเตอร์ในขณะเดียวกันจึงทำให้มีกำไรสูงแต่ระบบนี้ดีที่สุดกับประชาชนมาเลเซียหรือไม่ยังมีข้อสงสัยอีกเยอะไม่แยกระหว่างผู้กำกับดูแลและผู้ทำธุรกิจยังขัดกับหลักธรรมาภิบาลหรือการกำกับดูแลกิจการที่ดีโดยเฉพาะในส่วนที่ เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบและถ่วงดุล อาจารย์อนุสรณ์ก็บอกว่าสำหรับปตท.เอาจริงๆเนี่ย มันก็โปร่งใสตรวจสอบได้เพราะว่าอยู่ในตลาดเทียบกับเปโตรนัสอะนะฮะเพราะฉะนั้นคืออย่างนี้ คืออย่างนี้ ถ้าคุณจะรวม อำนาจกำกับดูแลและอำนาจ operate ไปอยู่ในบรรษัทเดียวบรรษัทนั้นจะต้องสุดยอด มันจะต้องไม่ใช่แค่ผ่านการฟังความคิดเห็นของประชาชนตามมาตรา ห้าสิบแปด ของรัฐธรรมนูญฉบับที่ผ่านประชามติ มันจะต้องมีการตกผลึกถึงขั้นว่าโอ้โหขั้นตอนในการเลือกกรรมการของบรรษัทนั้นมันจะต้องผ่านการคัดกรองไม่ใช่โดยทหาร หรือนักการเมืองซึ่งมาจากการเลือกตั้งหรือสวแต่งตั้งหรืออะไรมัน มันต้องเป๊ะมากอ่ะเพราะว่าอย่างที่คุณรสนาบอกมันคุมมันขุมทรัพย์สี่แสนล้านเนี่ย นะฮะ เพราะฉะนั้นปิดท้ายรายการวันนี้ รายการนี้ไม่มีอิทธิพลอะไรต่อสมาชิกสภานิติบัญญัติ แต่ว่าจิตสำนึกของสมาชิกสภานิติบัญญัติเนี่ยถ้ายังมีอยู่คุณลองคิดดูเลย แล้วเอาด้านของสมอง ที่ไม่ดื้อรั้นแล้วอยู่ดีๆคิดว่าต้องฟังตามคณะกรรมาธิการเสียงข้างน้อยสายบิ๊กตู่ แล้วอยู่ดีๆจะต้องคิดว่าโอ้โหหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์คุณรสนาโตสิตกูลคุณธีรชัยภูวนาถนรานุบาล คุณปานเทพภูมิพันธ์พวกสี่คนนี้ เป็นผู้ที่รู้เรื่องพลังงานแบบแบบเป็นหัวกะทิของประเทศ หัวกะทิของพลังงานของประเทศเนี่ย มันคือที่เหลือ ที่ไม่ใช่สี่คนนี้ และเขาได้ พูดอย่างชัดเจน อย่าง unanimous ประสานเสียง ว่าบรรษัทพลังงานแห่งชาติเนี่ยถอยหลังลงคลองและคลองนี้ลึกประมาณหกสิบปีย้อนหลัง ถ้าโหวตได้ผ่านพรุ่งนี้ก็ เชิญทำลายประเทศชาติฮะและนั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ